วันที่ 9 ตุลาคมนี้ครับ ดาวพระเกตุยกย้ายนะครับ ส่งผลให้มีราศีที่โดดเด่นขึ้นมาครับ ในเรื่องของจิตวิญญาณ โดดเด่นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดดเด่นเรื่องของสิ่งลี้ลับ ที่จะมาแบบไหนนะครับ จะมาบันดาลโชคหรือไม่จะส่งผลอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์นะครับ หรือว่าหมอแมนพลังเลขนะครับ วันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวที่ยกย้ายราศีนะครับ เป็นดาวที่ เขาเรียกว่าถ้าถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่คนไทยเราเนี่ยชื่นชอบเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือ เลข 9 นะครับ แน่นอนครับหมอแมนกำลังพูดถึงดาวพระเกตุนะครับ ดาวพระเกตุนะครับ หรือว่าดาวเนปจูนเนี่ยนะครับ จริงๆก็ ถูกแปลความหมายไป หลากหลายอย่างแล้วกันนะ บอกงี้นะครับนะในยุคสมัยก่อนเนี่ยก็จะแปลความหมายเกี่ยวกับเรื่องของเฮ้ยนะความเป็นมงคลนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะอะไรก็ต้องแบบเลข9เนาะก้าวหน้าอะไรแบบนี้เนาะ นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะในโหราศาสตร์เองอะเลข9เนี่ยโดยธาตุของเขานะดาวพระเกตุเนี่ยธาตุของเขาคือธาตุวิญญาณนะครับหรือว่าวิญญาณธาตุคำว่าวิญญาณธาตุเนี่ยหมายถึงว่าสามารถที่จะแปรเปลี่ยนไปได้หมดเลยไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับโดยที่ปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าอิทธิพลเขานะครับจะส่งผลก็คือว่าเวลาที่เขาไปอยู่กับดาว ใกล้เคียงนะครับดาวที่มากุมกันมาทับ มาเล็งกันนะครับ ก็จะเกิด เขาเรียกว่าความโดดเด่น เป็นพิเศษนะครับตาม character ของดาวนั้นๆ นะครับเช่นสมมติว่าเขาไปอยู่กับดาวอาทิตย์ พระเกตุไปอยู่กับดาวอาทิตย์นะครับจะช่วยส่งเสริมดาวอาทิตย์ นะดาวอาทิตย์ character เป็นยังไงดาวอาทิตย์ character ก็คือโดดเด่นเป็นผู้นำนะครับมีความเป็นผู้นำมีภาวะผู้นำนะครับแล้วก็ใจร้อนนะครับแล้วก็ ทะเยอทะยานอย่างเงี้ยนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะมีแรงกระตุ้นเพิ่มขึ้นมาเหมือนแบบคูณ2เข้าไปเลยเหมือนมีกองเชียร์นะครับ ถ้าเกิดว่าดาวพระเกตุเนี่ยไปอยู่กับ ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความอ่อนโยน นิ่มนวลมีเสน่ห์นะครับ พอพระเกตุเข้าไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวจันทร์ก็จะกลายเป็นว่าโอ้โหส่งผลให้ดาวจันทร์นะยิ่งอ่อนโยนเข้าไปอีกคูณ2เข้าไปอีกนะครับนะมีเสน่ห์เข้าไปอีกนะครับใครที่แบบว่ามีดาวจันทร์ในดวงนะครับแล้วเป็นคนที่ชอบการบริการคนอื่นชอบเอาใจคนอื่นนะ พอดวงจรเมื่อไหร่มีดาวพระเกตุเข้าไปทับดาวจันทร์นะครับก็จะเกิดภาวะที่ว่าโอ้โห ยอมก็ไปหมดเลย <laughs> บริการอย่างเต็มที่นะอะไรเงี้ยคือมันจะคูณ2เข้าไปทำให้ character ของดวงดาวนะนั้นน่ะคูณ2เข้าไปเพราะนั้นพระเกตุเปรียบเสมือนกองเชียร์ครับกองเชียร์นะช่วยไปกระตุ้นนะครับให้เหมือนแบบว่าให้ ดาวข้างเคียงเนี่ยมีอิทธิพลลึกลงไปในระดับจิตวิญญาณเลยนะครับนะเพราะนั้นพระเกตุเนี่ยก็เปรียบเสมือนกองเชียร์ แต่ พอโลกมัน โลกปัจจุบันเนาะวิวัฒนาการมาเนี่ยเขา นักโหราศาสตร์ก็มีการเก็บสถิติมาว่าพระเกตุเนี่ยมักจะ มีความสัมพันธ์กันในแง่ของวิวัฒนาการนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับวิวัฒนาการต่างๆนะครับอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมนะครับก็ถือเป็นดาวพระเกตุได้ นะหรืออะไรที่มันจับต้องยากนะเป็นอะไรที่แบบออกมาจากจินตนาการนะครับ ก็ถือเป็นดาวพระเกตุได้ นะครับแล้วพอมันมีโลกออนไลน์เข้ามานะครับเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับก็กลายเป็นว่าถูกนะแปลความหมายไปเรื่องของออนไลน์ด้วยนะครับนั่นคือพระเกตุนะครับในขณะเดียวกันก็คือความหมายในเรื่องของจิตวิญญาณก็ยังอยู่ของโบราณศาสตร์โบราณนะครับนะเพราะอะไรเพราะพระเกตุคือจิตวิญญาณมันเป็นสิ่งที่มันจับต้องแทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นมันก็เกี่ยวเรื่องของความเชื่อนะครับศาสตร์ต่างๆไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับนะครับเรื่องของวิญญาณภูตผีต่างๆนะครับรวมหมดเลยครับอยู่ในพระเกตุหมดเลยนะเห็นไหมฮะโดยดาวหนึ่งดวงเนี่ยเขามีหลายความหมายมากนะครับ เพราะนั้นเราจะอ่านยังไงเราก็ต้องดูที่เรื่องราวเนาะภพเรือนต่างๆรวมไปถึงเนี่ยดาวพระเกตุเนี่ยไปสัมพันธ์กับดาวดวงไหนนะครับเราก็จะอ่านตามความหมายนั้นไป นะครับ อ่ะเข้าสู่เรื่องของเรานะประเด็นของเราก็คือพระเกตุยกย้ายวันที่9ตุลาคมย้ายจากราศีธนูธาตุไฟนะครับยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกธาตุน้ำนะครับ ตอนที่เขาอยู่ธาตุไฟเขาเป็นมหาอุดด้วยต้องบอกตรงๆว่าช่วงนั้นที่ราศี ที่อยู่ราศีธนูเนี่ย แรงมากๆนะครับแรงมากๆเราจะเห็นว่า จะมีข่าวคราวเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเรื่องของผีนะครับเรื่องของเห็นไหมศาสตร์แปลกๆหมอดูนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมา แรงขึ้นมาเลยข่าวพวกนี้แรงขึ้นมามากๆนะครับหลังจากวันที่9ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะซาลงนะต้องบอกงี้พระเกตุเข้าสู่ธาตุน้ำและแสดงว่าเริ่มจะแบบเฮ้ย แบบ ก็ดาวธาตุไฟอ่ะ จริงๆเขาเป็นวิญญาณธาตุนะแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะตีเป็นธาตุไฟใช่ไหมแสดงว่าเป็นวิญญาณธาตุที่กึ่งไฟ นะครับพอมาอยู่ในราศีธาตุน้ำ <laughs> กลายเป็นว่าอ๋อก็โอนอ่อนผ่อนปลนกันมากขึ้นนะ เขาเรียกว่าความรุนแรงก็ drop ลงเห็นป่ะนะครับคราวนี้ สิ่งที่เราโฟกัสวันนี้ก็คือ มันจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับนะต่อราศีไหนที่มีความโดดเด่น นะครับถ้าเราพูดกันแง่ถึงความโดดเด่นนะครับ ราศีแรกเลยที่ส่งผลชัดเจนนะส่งผลชัดเจน 100% ก็คือราศีพิจิก นะครับราศีพิจิกส่งผลยังไงนะครับราศีพิจิกนี่บอกเลยว่าเดี๋ยวดาวประจำตัวนะ ดาวประจำตัวจะยกย้ายนะครับเข้าสู่ตำแหน่งสุภะในวันที่19นะครับแต่ก่อนวันที่19เนี่ยดาวประจำตัวยังอยู่ในภพมรณะอยู่และการที่พระเกตุเขาทับลัคนาราศีนะครับต้องขอเตือนอย่างนี้นะครับว่าใครที่กำลังเจ็บป่วยนะครับไม่ว่าจะเจ็บป่วยฉับพลันเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับมีเหตุเพศภัยที่กำลังประสบพบเจออยู่นะครับมันจะมีดีกรีของความ รุนแรงนะครับขอประทานอภัยสำหรับคำพยากรณ์นี้ด้วยนะครับแต่มันจะมีดีกรีของความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่9ตุลาคมไปจนถึงวันที่19นะครับตุลาคมนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เอาพระเกตุเข้ามาทับนะครับพระเกตุเป็นดาวจิตวิญญาณเขาเล็งกับดาวมฤตยูนะครับเล็งกับดาวพฤหัสบดีนะครับเหล่านี้เป็นดาวจิตวิญญาณทั้งสิ้น นะครับ พูดง่ายว่าถ้าเกิดชาวราศีพิจิกที่กำลังป่วยหนักพะงาบพะงาบอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับขออนุญาตนะ นะครับ วันนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลักการคือคุณต้องไปทำบุญคุณต้องเข้าวัดอ่ะคุณต้องเข้าวัดเข้าสถานปฏิบัติธรรมอะไรก็ได้นะครับถ้าบวชได้บวชนะครับนะ ราศีพิจิกนะโดยเฉพาะคนที่ลัคนากำเนิดเป็นพิจิกนะต้องพิจารณานะครับ ต้องเกี่ยวกับเรื่องของวัดวาอารามเลยนะครับนะไปบวชไปถือศีลปฏิบัติธรรมอะไรก็ได้ นะครับ วันที่16ตุลาคมเนี่ยดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศทับลัค ครับ วินาศทับลัคแปลว่าจะเกิดสิ่งที่วินาศขึ้นในดวงชะตาเพราะนั้นนี่คือความเป็นห่วงนะสิ่งอยากจะเตือนก่อน สิ่งอยากจะเตือนก่อนนะครับแต่บางคนอาจจะงงแล้วโอ้โหเข้ามาคิดว่าจะแบบดวงดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะอันนี้เตือนก่อนสิ่งที่จะทับ สิ่งที่พระเกตมาทับปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งที่ไม่ดีหรือหลายๆสิ่งที่ควรระวังอะไรบ้างระวังนะ ภัยทุกอย่างนะทั้งการเจ็บป่วยนะครับหรืออุบัติเหตุต่างๆระวังนะครับราศีพิจิกอันนี้ฝากนะครับ แล้วในแง่ดีเรามีไหมในแง่ดีเนี่ยมีครับ แต่ต้องรอถึงวันที่19ตุลาคมนะครับ19ตุลาคมเนี่ย ดาวอังคารจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุภะแปลว่าความดีงาม แล้วก็แปลว่าต่างประเทศด้วยนะ แปลว่าความดีงามและต่างประเทศด้วย ดาวพระเกตครับ ก็แปลว่าต่างประเทศเหมือนกัน นะครับเมื่อ ดาวประจำตัวโคจรดีครับอยู่ในมุมดีครับนะอิทธิพลดาวต่างๆจะกลับร้ายกลายเป็นดี คุณนึกออกไหมคุณพอที่จะ มองออกไหมฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่ที่ว่า พระเกตุเนี่ยจะส่งผลดีหรือเสียเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดาวแวดล้อมนึกออกไหม เดี๋ยวพอวันที่19เนี่ยดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะครับแปลว่าความดีงามสุภะแปลว่าความก้าวหน้าครับเพราะฉะนั้นดวงตาคุณจะดีงามขึ้นครับจะก้าวหน้าขึ้นครับจากป่วยจะหายป่วย หายป่วยหายเจ็บนะหลังวันที่19ตุลาคมหายป่วยหายเจ็บนะครับใครแพลนจะเดินทางสามารถเดินทางได้สำเร็จนะครับ อ่านเขียนเรียนอะไรนะครับนะเกณฑ์ที่จะถูกได้รับการโปรโมทนะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้านะครับจะเกิดขึ้นนะครับหลังวันที่19ตุลาคม เห็นไหมว่าอิทธิพลที่พระเกตุมาทับเรือนชะตา มันมีทั้งเสียและดีนะครับเห็นไหม นะ ไป ดูโหรคนอื่นช่องอื่นหมอแมนไม่รู้นะอาจจะถ่ายแบบดีก็ดีไปเลยเสียก็เสียไปเลยนะครับแต่โดยหลักการแล้วมันไม่ใช่นะโดยหลักการแล้วเห็นไหม พระเกตุทับในช่วงเวลาที่ยังทับอยู่แต่จะมีทั้งดีทั้งเสียขึ้นอยู่กับดาวที่แวดล้อมนะครับ เป็นแบบนี้นะ เพราะนั้นเนี่ยจังหวะจากโคนถ้าคุณจะทำอะไรนะเน้นการไปทำบุญนะเข้าไปวัดนะไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญไปอะไรก็ตามนะตามที่ศาสนาของคุณนะครับนะเพื่อที่ให้ หนึ่งเลยก็คือเล่นกับดวงดาวพระเกตุแปลว่าวัดนะครับก็ถ้าเราไม่เข้าวัดไปทำบุญเราอาจจะต้องเข้าวัดด้วยสาเหตุอื่นก็ได้นะครับคือต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ฝากเตือนไว้แล้วหลังจากวันที่19นะดวงชะตานะค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นนะครับถึงแม้อังคารจะมนคือหยุดนิ่งนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่เดินถอยหลัง นะหยุดนิ่งหมายถึงว่าพอเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นปุ๊บนะครับทุกอย่างอาจจะหยุดนิ่งทรงตัวนะครับก็ไม่ต้องตกใจทำหน้าที่ของเราไปนะครับนี่คือราศีแรกราศีพิจิกโอ้โหยาวเลยนะคือต้องพูดยาวเพราะว่าดาวประจำตัวเขามีปัญหาในช่วง19วันแรกของเดือนตุลาคมนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับราศีต่อมาราศีที่2ที่อยากจะพูดถึงก็คือราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภเนี่ย ดาวพระเกตุเนี่ย เข้ามาเล็งดวงชะตานะครับ เรือนคู่เรือนปัตตนิคือเรือนคู่ นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวศุกร์เข้ามาเล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาท ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะสิ่งมันแล้วดาวคู่ครองต้องดูอีกดาวหนึ่งคือดาวคู่ครองเนี่ยคือดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงินนะครับวันที่19ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะ เหล่านี้ครับต้องบอกว่าคือมันไม่ได้เสียหายมากมายครับแต่มันจะมีเหตุทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย เสียเงินเยอะมากเลย <laughs> คุณเข้าใจไหม คุณจะใช้จ่ายเงินเยอะมาก กระเป๋ารั่ว อันนี้ข้อเสียก่อนนะ <laughs> บอกอย่างนี้ ใช้จ่ายเงินเยอะมากกระเป๋ารั่วแล้วก็จะมีความแบบรุ่มร้อนอยากได้ สิ่งนั้นสิ่งนี้นะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย <laughs> สำหรับคนโสดก็นอกจากอยากได้กระตังแล้วฉันยังอยากได้คนด้วยนะ <laughs> นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับนะ นั่นคือจะบอกเป็นข้อเสียหรือเปล่ามัน ก็ไม่เชิงอ่ะมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าสภาวะละกันสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจมันจะเป็นแบบนั้น นะครับ สำหรับคนที่มีเงินมีทรัพย์อยู่แล้วนะคุณไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะว่าอะไรคุณจะต้องเอาเงินไปเปย์คู่ของคุณ หรือเปย์ใครก็ได้คนใกล้ตัว มันจะต้องมีการใช้เงินนี่ครับใช้เงินเปย์ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไปกินข้าวมั่งนะไปเที่ยวไกลๆมั่งซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้อของใช้อุปโภคบริโภคซื้อข้าวของที่มีราคานะครับมันจะเกิดการใช้เงินเยอะนะครับมันเป็นอย่างนั้นครับ แต่ข้อดีก็คืออะไรรู้ไหมข้อดีก็คือว่า มันขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก ยังไงสักคุณใช้จ่ายไปอ่ะคุณก็จะมีเงินกลับเข้ามาคนที่มีสถานะทางการเงินดีอยู่แล้ว คุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่คุณก็หาเงินได้มากไม่ที่ซีเรียสเลยนะครับส่วนคนที่มีสภาวะการเงินที่มันติดขัดนะที่เป็นแบบ ไม่ค่อยจะมีสตางค์นะครับพอคุณใช้จ่ายเงินไปปุ๊บนะเดี๋ยวคุณก็หาได้แหละนะแต่ว่าบางทีถ้าหาไม่ได้ก็จะมีคนช่วยนะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยทับลัคคือดาวพฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่นะครับ ก็ถึงได้พูดแง่มุมแบบนี้แง่มุมของคนที่ มีอยู่แล้วที่สบายแล้ว กับแง่มุมของคนที่มันยังไม่สบายอ่ะนะครับต้องพูดทั้งสองแง่มุมเพราะนั้นพฤษภจะส่งผลนะ <laughs> ใช้เงินมากขึ้นนะครับ บางทีเนี่ยนะ คุณควรจะไป ทำบุญโดยที่คุณพาแฟนของคุณไปด้วยพาคู่ของคุณไปด้วย นะครับเพราะคุณจะเสียเงิน ไปกับคู่ไง ก็พาไปทำบุญแก้ดวงแก้เคล็ดซะหน่อยแก้ด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งสำหรับราศีพฤษภก็คือ คุณมีเกณฑ์จะได้โชคนะ มีเกณฑ์จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับหรือแม้กระทั่งภูตผีวิญญาณนะครับ คุณมีดาวพฤหัสดาวมฤตยูทับลัคนาราศี2ดวงนะเป็นดาวจิตวิญญาณ แล้วคุณมีดาวพระราหูเป็น11แก่ลัคนานะครับ นี่เป็นดาวจิตวิญญาณนะพระราหูเนี่ย ที่มันพีคก็คือว่า ดาวพระเกตุมาเล็งลัคนาราศีเท่ากับดาว4ดวงมีผลต่อลัคนาคุณหมดเลยดาว4ดวงเนี้ยเป็นดาวจิตวิญญาณล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้นะถ้า ผีไม่ให้โชคคราวนี้นะก็ไม่รู้จะให้ตอนไหนแล้วนะ <laughs> นี่ไงนี่ใส่เสื้อผีมาเสื้อผีคือเสื้อผีแดงเนาะแมนยูไนเต็ด <laughs> ผีแดงแมนยูนะครับนะเดี๋ยวผีให้โชคนะพฤษภนะนี่ลัคนาพฤษภเหมือนกันเตรียมนะเดี๋ยวผีให้โชคนะครับนะ ให้โชคแบบไม่รู้จะปลดผู้จัดการทีมเมื่อไหร่ด้วยตอนนี้ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคด้วยนะเพราะว่าดาวโชคลาภเนี่ยก็ทับลัคนาราศีนะครับดาวการเสี่ยงโชคอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภแถมดาวพระเกตุนะเล็งลัคนาราศีอีกนะครับ ก็โอเคนะมีเรื่องเสียเงินแต่ก็มีเรื่องได้เงินมีเรื่องได้โชคลาภด้วยนะโดดเด่น ก็เรียกว่าพิจิกกับพฤษภเนี่ยโดดเด่นทั้งคู่นะครับ ราศีต่อมาครับที่ อยากจะพูดถึงครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือราศีมีนนะครับราศีมีนนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพระเกตุเนี่ยวันที่9เนี่ยยกเข้าสู่ตำแหน่งสุภะ ดวงแรง ดวงแรงครับนะ สุภะเนี่ยแปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างประเทศความก้าวหน้าความดีงาม การเรียนนะมันมีหลายความหมายแต่ในกรณีนี้เมื่อพระเกตุยกเข้ามาในตำแหน่งสุภะเราดูเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นความฝันแม่นมีเกณฑ์ได้โชคจากความฝันมีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งเร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็น มีเกณฑ์ที่จะเป็นราศีที่ผีให้โชคอีกแล้วนะราศีมีนนะครับเป็นเกณฑ์ที่แบบผีให้โชคทำไมถึงดูว่าผีให้โชคได้นะครับนะดาวโชคลาภปกติมันเป็นวินาศใช่ปะ แสดงว่าลาภผลเนี่ยที่คุณจะแสวงให้มัน แสวงหามาได้เนี่ยมันต้องได้มาจากสิ่งที่มันไม่ปกติ <laughs> นะครับนั่นแหละครับ สิ่งที่บอกนะครับ แล้วก็พระราหูนะครับก็แปลว่าผีทับลัคนาราศีอีกดาวมฤตยูนะครับ หรือดาวยูเรนัสนี่ก็แปลว่า เขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งความตายแล้วกัน อันนี้ บอกเฉพาะความหมายที่มันอยู่ในขอบเขตนี้นะที่มันเป็น concept เรื่องที่เราพูดนะจริงมันมีหลายความหมายเนาะมฤตยูเนี่ยแปลว่าความตายแปลว่านวัตกรรมแปลว่าออนไลน์เห็นไหมแปลว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีหลายคำแปลแต่ว่าในบริบทนี้เราคุยกันเรื่องของแบบจิตวิญญาณ เรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของผีเพราะฉะนั้นมฤตยูเนี่ยก็คือแปลว่าดาวแห่งความตายเห็นไหม พฤหัสก็เป็นดาวแห่งศาสนา ดาวแห่งจิตวิญญาณเหมือนกัน โอ้เพราะฉะนั้นเห็นไหม ดาวสี่ดวงเนี่ยมัน เข้าล็อกไปหมดเลยนะครับกับดวงชะตา คุณก็เลยจะมีสิทธิ์นะครับที่แบบเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นแล้วก็มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปเกี่ยวพันนะครับสัมผัสได้กับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งเร้นลับนั่นเองนะครับนี่คือราศีมีนนะฮะ ราศีต่อมานะครับที่อยากจะ พูดถึงนะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับราศีกันครับ ราศีกันครับราศีกันเนี่ยในจังหวะที่ดาวพระเกตุยกเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะ คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางเพื่อที่จะไปไหว้พระ นะครับที่ใดที่หนึ่งจะเป็น ต่างจังหวัดใกล้ๆก็ได้หรือจะเป็นต่างจังหวัดไกลๆหรือจะเป็นต่างประเทศก็ได้หมด มีเกณฑ์ที่จะพาครอบครัวไปไหว้พระมีเกณฑ์จะพาญาติพี่น้องหรือไปกับเพื่อนเป็นหมู่คณะไปไหว้พระ ไปเข้าพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ไปมูเตลูนะไป อยู่ร่วมนะกิจกรรมในเรื่องของนะจิตวิญญาณต่างๆนะครับ แล้วมันจะเป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยเพราะว่า16ตุลาคมดาวศุกร์ยกย้ายเป็น3แก่ลัคนาเป็นปทุมเกณฑ์นะครับ ดาวดวงนี้ยกย้ายไปเนี่ยเป็นประเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์แต่ด้วยความที่ได้เกณฑ์เป็นปทุมเกณฑ์แสดงว่าต้องมีความสำเร็จเกิดขึ้นเงินที่คุณรอคอยเช่นเงินออเดอร์นะเงินเช็คต่างๆนะครับเงินค่าจ้างแล้วคุณยังไม่ได้คุณมีเกณฑ์ได้ นะครับ ออเดอร์ต่างๆการค้าการขายสิ่งที่จะนำมาซึ่งการเงินคุณจะได้ครับถึงแม้ออเดอร์นั้นนะครับเงินที่คุณจะได้อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อาจจะอยู่ที่ 70% นะครับ 60-70% อะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ยังได้นะด้วยความเป็นปฐมเกณฑ์นะครับ นี่คือราศีกันแล้วราศีกันนะครับนะจะมีเรื่องราวให้ต้องเป็นผู้นำนะครับมีความโดดเด่นกระตือรือร้นนะมีในเรื่องของความทะเยอทะยานขึ้นมานะครับนะความเชื่อมั่นในตัวเองจะมีภาวะสภาวะอารมณ์ที่แบบว่า อาจจะใจร้อนนิดนึงนะอาจจะใจร้อนนิดนึงนะ ตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่16ตุลาคม9ถึง16นะครับราศีกันจะมีภาวะใจร้อน ก็ต้องระวังนิดนึง ในข้อดีถ้านำไปแบบ เป็นผู้นำคนในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะทำได้อย่างรวดเร็วนะทำตัดสินใจกระชับฉับไวดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการ มีวิวาทะกับคู่กรณีหรือว่าการพูดคุยนะการทะเลาะเบาะแว้งกันมันจะไม่ค่อยส่งผลดีเพราะว่าชาวราศีกันจะใจร้อนนะครับระหว่างวันที่9ถึง16จะใจร้อนเป็นพิเศษก็ต้องระวังนิดนึงนะครับนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ดีมากกว่าเสียนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ นี่สิ่งที่พูดเนี่ยคือ4ราศีนะครับที่ถือว่ามีเกณฑ์ที่แบบโดดเด่นกว่าเพื่อนละกันนะครับคราวนี้ก็อีก2ราศีที่อยากจะพูดถึงราศีต่อมาเนี่ยก็คือราศีกรกฎนะครับกรกฎเนี่ยมันมีความโดดเด่นตรงที่ว่าดาวพระเกตุเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะซึ่งแปลว่า บุตรหลานบริวารนะครับโชคลาภนะครับลาภผลนะครับแล้วก็สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับทำมุมตรีโกณกับพระราหูแล้วก็ โดยเฉพาะในวันพุธที่16ตุลาคมเนี่ยไปตรีโกณกับดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวด้วยเท่ากับดาวประจำตัวเนี่ยเขาเรียกว่าตนุสุภะ ตัวตนของชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์เกิดความก้าวหน้าขึ้นมานะครับมีเกณฑ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้โชคจากการมูเตลูได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความฝันหรือเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะครับมีเกณฑ์เข้าไปทำพิธีอะไรต่างๆโน่นนี่นั่นนะครับแต่ก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับขอให้เข้าวัดก็คือจะดีกว่านะครับดีกว่าที่เราไปทำเกี่ยวพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการบูชาผีบูชาอะไรนะครับขอให้เน้นไปที่วัดวาอารามเนาะแล้วก็ทำบุญนะก็ให้กับผู้ที่ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ในเกณฑ์นี้นะครับที่ดาวจิตวิญญาณเข้าสู่ภพปุตตะแสดงว่านะครับมันจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆนะครับโชคลาภใหม่ๆที่จะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับถือว่าอยู่ในจุดที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับราศีกรกฎเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะครับอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับนะทำมุมที่ดีทำให้กรกฎเนี่ยแคล้วคลาดนะครับศัตรูที่ปองร้ายจะพ่ายไปจะแพ้ภัยตนเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ นี่คือข้อดีสำหรับกรกฎต่อมาคือราศีมังกรนะที่อยากจะพูดถึงนะครับนะมังกรเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะเรื่องโชคลาภอะไรต่างๆนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะสวยงามนะครับหรือโดด ค่อนข้างที่ว่า โดดเด่นในระดับหนึ่งแล้วกันในระดับหนึ่งแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวโชคลาภเนี่ยไปอยู่ในภพอริมันก็จะ drop ลงไปหน่อยนะครับ จังหวะนี้แหละครับวันที่9เนี่ยนะก็เป็นจังหวะดีที่ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ลาภผลในชีวิตคนสนับสนุนหรือว่าดวงที่เขาเรียกว่า ผีคุ้มอ่ะคุณเข้าใจไหมคนดีผีคุ้มอ่ะ ดวงแบบนี้มันจะมานะครับ คนดีผีคุ้มนะครับดาวพระเกตุเดินเข้าสู่ตำแหน่ง ลาภะ ลาภะแปลว่าผู้ช่วยผู้สนับสนุนผู้ที่คุ้มภัยนะครับพระเกตุแปลว่าวิญญาณนะ คุณมีวิญญาณคุ้มภัยก็ต้องบอกว่าผีคุ้มนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนับไป3ราศีมีพระราหูอยู่พระราหูตรีโกณพระเกตุเขาเรียกว่าคู่ดาวของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากไหนจากหลายๆอย่างนะจากอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าอังคารเนี่ยอยู่ในภพอรินะครับแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งแคล้วคลาดจากเรื่องของการโดนของโดนคุณไสยโดนผู้ไม่หวังดี แคล้วคลาด จากสิ่งพวกนี้ทั้งหมด เนี่ยคือดวงราศีมังกรนี่ห้อยไว้ท้ายสุดเพราะว่ามันเป็นดวงของเรื่องของผีคุ้มนะคนดีผีคุ้มนะครับมันอาจจะไม่ได้ มาโดดเด่นมากมายนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับดาวปุตตะเนี่ยดาวโชคลาภนะครับสถิตเป็น11นะครับแก่ลัคนาแต่จะสถิตเนี่ยเป็น11แก่ลัคนาก็คือนะครับในวันที่16นะครับ คราวนี้เนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยย้ายก็คือ7โมงนะครับสถิตเป็นประเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีเหตุการณ์ก่อนเหตุการณ์ที่มันไม่สมบูรณ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับลูกเช่นลูกดื้อลูก มีปัญหานะครับหรือว่าลูกเนี่ยนะครับ มีการเจ็บป่วยนะครับหรือลูกไปทำเรื่องทำความวุ่นวายสร้างปัญหานะคุณถึงจะมีเรื่องของลาภจากความทุกข์ในจุดนี้นะครับซึ่งราศีมังกรไม่ใช่ทุกคนที่จะมีลูกและคนที่มีลูกก็ไม่ใช่ทุกคนที่ลูกจะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเกณฑ์ตรงนี้หมอแมนเลยบอกว่าโอเคมันก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่มันไม่ได้ว่าเด่นมากนะครับการที่มีพระเกตุมาช่วยเนี่ยมาช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยซะมากกว่า <laughs> นะครับและอย่างน้อยเนี่ยโอเคนะก็ยังมาช่วยกระตุ้นนะในเรื่องของโชคลาภเนี่ยให้มีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยนะครับนะแต่ถามว่ามากไหมเนี่ยนะก็หมอแมนดูแล้วมันไม่ได้มากนะครับนะแค่มากระตุ้นให้มันไม่แย่นะครับมาช่วยให้ไม่แย่นะครับนะลักษณะนี้นะครับ ส่วนมังกรนะครับคุณอยากจะหารายได้หาเงินหาทองแน่นอนครับมันก็ ต้องออกแรงเหงื่อไม่ออกไม่ได้สตังค์ก็ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ <laughs> อ่ะถือว่าได้อิทธิพลของดาวดวงนี้มาช่วยในการคุ้มโทษคุ้มภัยคนดีผีคุ้มนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ เอาละครับก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับเกณฑ์ที่ดาวพระเกตุยกย้ายในวันที่ 9 ตุลาคมนะครับก็จะส่งผลเนี่ยนะมีความทำให้ราศีต่างๆโดดเด่นขึ้นมาเรื่องอะไรบ้างนะครับก็คัดมาเนี่ย6ราศีที่พอที่จะมีประเด็นให้พูดกัน นะครับสำหรับราศีอื่นๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรนะครับถ้าคุณไม่เฮงแต่คุณก็อาจจะไม่ได้โชคร้ายอะไรนะครับก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับอาจจะมองเป็นเขาเรียกว่าความบันเทิงก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ